ตำนานของพ่อแก่หรือพระฤาษีทางฮินดูเขาเชื่อว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาแก่กล้า มีฌานพิเศษที่หยั่งรู้ได้ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต ท่านจึงถูกยกย่องว่าเป็นบรมครูของศาสตร์แห่งความรู้ทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแสดง นาฏศิลป์ งานทางด้านศิลปะ เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาจะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงาน รวมถึงโชคลาภตามตำนานนั้นยังกล่าวกันอีกว่า พ่อแก่และพระฤาษีนั้นมีทั้งหมด 108 องค์ โดยพ่อแก่หรือพระฤาษีที่เป็นครูของฤาษีทั้งปวงนั่นก็คือพระฤาษีนารอด หรือที่เรียกกันว่าปู่ฤาษีนารอด เพราะว่าท่านนั้นกำเนิดมาจากเศียรที่ 5 ของพระพรหมเทพเจ้าสูงสุดในตรีมูรติ จึงถือเป็นฤาษีองค์แรกของไตรภูมิ จากที่ลูกค้าเห็นสภาพแบบนี้นะคะ คือเหรียญดั้งเดิมของตำหนักพ่อแก่นครชัยศรีลูกค้ามาให้ซอทำการทำหน้าทองคำแท้ 96.5 ใช้แผ่นทองคำแท้ๆด้วยการทำบล็อกกดจากบล็อกเดิม แล้วใส่นะคะเข้าไปทับที่หน้าขององค์พระค่ะ หลังจากทำเหรียญเสร็จแล้วลูกค้าก็เลือกกรอบที่หน้าร้าน ซึ่งเป็นกรอบแบบพร้อมเปลี่ยนแบบรอรับกลับได้เลย นี่ก็คืออีกหนึ่งเหรียญที่งดงามที่ซออยากแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จัก กับงานกรอบทองคำแท้ 90% ในสไตล์แบบฝังเพชรรัสเซีย ทั้งที่ตาสิงห์เขี้ยวสิงห์และตาพญานาค กับกรอบทองคำแท้ในสไตล์เม็ดทอง ไข่ปลา ประกบด้วยเกลียวคู่รอบกรอบเน้นความจัดหนักจัดแน่นจัดเต็มทั้งกรอบดูแน่นทุกอนูจริงๆค่ะบริเวณด้านหน้ามีการขึ้นตัวเรือนให้มีความหนาเพื่อรองรับการแกะลาย คม ลึกและชัด บริเวณด้านข้างผสมผสานระหว่างเม็ดทองและหลอดทองประกบด้วยเกลียวคู่ องค์พระถูกเรียกแบบอัดกันน้ำแบบเข้าพอดีทรง พร้อมกับรอยพับที่แบบสวยงามไร้ที่ติสมบูรณ์แบบทุก detail ทรงคุณค่าสำหรับผู้ที่เคารพบูชาพ่อแก่ก็ขอแนะนำให้ลองใส่กรอบแบบนี้เลยค่ะชิ้นงานนี้พร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทอง 90% เต็มให้กับลูกค้าพร้อมใบรับประกันของทางร้าน พร้อมขึ้นบูชาขึ้นคอได้อย่างเต็มภาคภูมิกับงานเลี่ยมกรอบทองคำแท้ 90% เต็ม สวมใส่บูชาอย่างมั่นใจกับห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีขอบพระคุณค่ะ